4 ราศีปีหน้า 2566 โชคลาภมาแรงเฮงทั้งปีแน่นอน คือราศีไหนใช่คุณหรือเปล่า ไปเช็คดวงกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีมังกร ภาพรวมปี 2566 ความเครียดยังคงมี แต่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น สบายใจขึ้นการงานขอให้อดใจรอหลังเดือนมีนาคมไปแล้ว จะเริ่มมีสิ่งดีๆตามมา ความรักถ้ามีปัญหาที่เคยหนักใจจะขยับหันหน้าเข้ามาคุยกันมากขึ้น การเงินโชคมาแบบเล็กๆน้อยๆระวังจะมีรายจ่ายหนักๆแบบไม่คาดคิด ราศีมีน ภาพรวมปี 2566 ได้ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยลอง แถมดูเหมือนจะชอบอีกด้วย การงานปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง แล้วจะเกิดผลดีไปยาวๆ ความรักเจอกันน้อยลง แต่มีเรื่องไม่พอใจกันเพิ่มขึ้น ใจเย็นให้มาก การเงินโชคลาภดูดีทีเดียว รายรับน่าพอใจกว่าที่เคย พอมีเงินเก็บ ราศีเมษภาพรวมปี 2566 เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ได้ลองทำในสิ่งใหม่ การงานเป็นปีที่ยังเหนื่อยต่อเนื่อง เน้นใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยมั่นคง ทะเลาะกันง่าย เน้นใจเย็นให้มาก การเงินโชคลาภโดดเด่น รายรับมีทิศทางที่ดีขึ้น รายจ่ายยังหนักอยู่ ราศีเมถุน ภาพรวมปี 2566 โอกาสลืมตาอ้าปากมากขึ้น ปัญหาหนักเริ่มคลี่คลายในทางที่ดี การงานภาระหนักขึ้น แต่ขอให้ยอมเหนื่อยหน่อย เพราะผลที่ได้คุ้มค่า ความรักความสัมพันธ์ยังดี สำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีโอกาสได้บุตร การเงินโชคแบบไม่คาดฝันพอมี รายรับมีโอกาสดีขึ้นกว่าเดิมพอสมควร